สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ วันนี้ก็มาดู รถแมคโครทำงานนะคะ ที่แม่ควานได้ ให้เขาขนดินให้สองร้อยเที่ยวนะคะ วันนี้ก็มาดู บริเวณที่เขาเอาดินนะคะ บริเวณนานี้ก็จะเป็นนาของ แม่ย่านะคะ แม่ย่าก็คือแม่ของควานโอ๊ตนะคะนี่ ส่วนถัดมาจาก ทางนี้ก็ จะเป็น พลายบัวทองนะคะ นี่ มายืนอยู่ทุ่งนามาผูกไว้ทุ่งนา ทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ที่พลายบัวทอง อาการท้องอืดตั้งแต่นู่นนะคะ แล้วก็น้องอันก็พยายามเข้าหาพลายบัวทองบ่อยๆจน สามารถพาพลายบัวทองเอามาผูกที่ทุ่งนาได้นะคะ นี่พลายบัวทองก็จะมีเพื่อนเป็นวัวนะคะ เป็นวัว วัวเยอะแยะเลย วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ร้อน มีลมพัด ตลอด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ พี่พลายบัวทองก็ยืนรอ น้องอันว่าเมื่อไหร่จะพาเข้าบ้านสักที เออ พาออกมาตั้งแต่เช้า อยากจะเข้าบ้านแล้ว ยืนรอน้องควานอยู่นะคะนี่ ไม่รู้โซ่เขาผูกถึงไหนโน่นี่บัวทองถึงไหนโน่นี่ เออ สบายเขาเลยแหละ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับทุ่งนา บัวทอง เออ ได้เดินแล้วเดินโชว์ใหญ่เลยบัวทอง ตั้งแต่น้องควานพามาผูกข้างนอกนี้รู้สึกว่าขาโก่งข้างหน้านี้ ตั้งแต่ที่เขาตอนแรกๆเขาจะเดินแบบทางขาออกมานะคะ ยกขาออก ขาตรงที่งอจะยกออกเยอะเลย พอได้ออกกำลังกายทุกวัน เดินกลับบ้านเช้าเย็น เดินเดินมาทุ่งนาตอนเช้า เดินกลับบ้านตอนเย็นนี่ขาก็ พยายามดีขึ้นแล้วนะคะนี่ แต่ถามว่าโอกาสจะหายไหมไม่มีนะคะ โอกาสไม่ไม่มีที่จะหายนะคะนี่ พลายบัวทองเดินมาหาเราเราก็ต้องเดินหนี เออ พลายบัวทองชอบมาก ช้างส่วนใหญ่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ชอบอยู่ทุ่งนา เหมือนเหมือนเจ๊พลทิพย์ของเรา ได้เดินดูแบบ เดินเที่ยวแบบสถานที่ ใกล้ๆหน่อยเพราะว่าเอาโซ่ต่อกับเชือกนะคะนี่ โซ่ต่อกับเชือกหรือไม่ก็โซ่เส้นยาวๆนะคะนี่สำหรับพลายบัวทอง แต่สำหรับช้างของเรานี้โซ่จะต่อกับเชือกนะคะ ยาวมาก ตั้งแต่เจ๊พลทิพย์ไปผูกไว้ทุ่งนาก็ไม่เคยเจอนางเลย พลายบัวทอง มีเพื่อนเป็นวัวไม่พอยังมีรถแมคโครนะคะ บางครั้งบัวทองก็ยืนดูแมคอ่ารถแมคโครรถหกล้อขนดินนะคะ ยืนดูว่าเขาทำงานกันยังไง เออ มีเป็นความสุขอีกอย่างของพลายบัวทอง อ่าเห็นว่าพลายบัวทองมีช่องแล้วนะคะพลายบัวทองแสนดีนะคะช่องเขา ตอนนี้ก็กำลัง เปิดช่องอยู่ ได้เกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วมั้งนี่นี่นะคะเขาก็จะเล็มกินหญ้าแถวตามคันทะ ตามคันนานะคะนี่วันนี้อากาศดีมาก ถ้าอากาศร้อนนี้น้องควานก็จะไปผูกไว้ต้นไม้ต้นนี้นะคะนี่ ต้นไม้ต้นนี้ นานาบริเวณนี้ก็จะเป็นนาเจ้าของพลายบัวทองนั่นเอง วันนี้อากาศดีหน่อยวันนี้พลายบัวทองไม่ร้อน ไม่เหมือนเมื่อวานนะคะอากาศร้อนเมื่อวานอากาศร้อนมากเมื่อวาน วันนี้อากาศเย็นสบายเลย ปีที่แล้วนี้บัวทองเขา ตกมันแล้วนะคะมาปีนี้ ยังยังไม่ออกเลย รู้สึกว่าจะอ้วนมากเลยนะคะอ้วนมาก ไม่ไกลนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นี่พระอาพลายบัวทองอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วบ้านของพี่พลายบัวทองกับบ้านของแม่ควานนี่ก็จะอยู่ ฝั่งนี้นะคะนี่ ไปฝั่งนี้ที่มีต้นไม้เยอะๆนี่แหละ อยู่ใกล้ๆกัน วันนี้เอาบรรยากาศแถวบริเวณทุ่งนามาฝากนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นี่ก็จะเป็นนาญาติพี่น้องเองนะคะนี่นานี้ ตรงตรงนี้เขาก็จะขุดสระเลี้ยงปลาปลูกหญ้านะคะนี่ กินทั้งวันกินได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะช้างกินไม่รู้จักอิ่ม เดี๋ยวตอนเย็นน้องควานก็มารับแล้ว โชค พลายบัวทองก็ถือว่าโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทางน้องควานเขากล้าเขากล้าเข้าหากล้าเข้าจับ กล้าพาพี่พลายบัวทองออก ออกมามาสู่โลกภายนอกนะคะแต่ก่อนนี้พี่พลายบัวทองนี่จะอยู่แต่ในโรงช้าง นานๆสักครั้งจะให้อ่าควานออสจะมีเวลาพาพลายบัวทองออกเดินนะคะ ช่วงช่วงแรกๆนั้น อ่าช่วงที่เราเลี้ยงช้างอยู่สามเชือกเนาะตอนนั้น เจ๊พรทิพย์เรายังไม่มา ควานออสก็พอมีเวลาก็จะพาพี่พลายบัวทองเดินเดินออกกำลังกายแถวแถวซอยบ้านนะคะ ไม่ได้ไปไกลแถวแถวซอยบ้าน พอมาเจอสี่เชือกแล้วพอมามีเจ๊พรทิพย์มา อ่าเวลาให้กับพลายบัวทองก็ไม่มีนะคะนอกจากที่ว่า พลายบัวทองจะ มีปัญหาเช่นแบบว่าท้องอืดอย่างนี้อึไม่ออกก็จะมีทางควานออสแล้วก็ควานอ้วนนะคะช่วยตลอดเวลา ช่วงนี้พลายบัวทองว่ายังไม่อยากเจอควานออสนะคะยังไม่อยากเจอ ตอนที่ว่าอึไม่ออกนี้เจอทุกวันเลย แถมควานออสไปเฝ้าอีกต่างหากโอ้ย พลายบัวทองนี้แบบ หายใจเข้าหายใจออกไม่เต็มท้องนะคะเป็นช้างที่แบบว่า ถ้าไม่ตกมันนี้จะกลัวควานออสมากเลยนะคะแต่ถ้าตกมันแล้ว ควานออสก็ควานออสเถอะไม่กลัวไม่กลัวทั้งนั้น ถ้าเกิดว่าทางน้องอันเขากล้าเข้าหาพี่พายบัวทองตั้งแต่แรกๆเนาะ ที่พายบัวทองอ่าขาพิการนี้ถ้ากล้าเข้าแรกๆพาพายบัวทองเดินออกกำลังกายขาเขาอาจจะหายนะคะช่วงนั้น แต่พออ่า พาพี่พายบัวทองมาเดินตอนที่ว่าสายแล้ว อ่าต้องใช้คำพูดว่าสายแล้วนะคะเพราะว่า อ่ารักษาไม่หายเนาะ ใช้อ่าหมอพื้นบ้านเป็นการเป่าก็ไม่หาย ถ้าช่วงแรกๆนี้ถ้าเป่าด้วยแล้วก็เดินออกกำลังกายด้วยนี่ อ่าโอกาสที่จะหายก็มีนะคะนี่ แต่ช่วงนั้นน้องอันก็ยังเรียนอยู่แล้วก็ยัง อ่า ยังไงล่ะเขาเรียกว่ายังไม่ค่อย ถนัดเรื่องช้างสักเท่าไหร่ยังกลัวอยู่นะคะยังกลัวอยู่ มาทุกวันนี้ก็ถือว่าอ่าโอเคแล้วที่น้องอันเขา ใจรักหน่อยที่ได้กล้าพายบัวทองเดินออกกำลังกายเดินมาผูกที่ทุ่งนาทุกวัน ตอนเช้าทุกวัน พายบัวทองว่าใครวิ่งมา หูกลางใส่แล้วหูกลางใส่แล้วดูนะคะแม่แม่ เอฟ ซี หูกลางใส่แล้วนู่นมีเด็กเลี้ยงวัวนะคะเด็กเลี้ยงวัว ดูพายบัวทองหูกลางใส่แล้ว นี่ อ่ามาแล้วน้องอันมาแล้วน้องอันมาแล้ว พาพี่พายบัวทองกลับบ้านแล้วโอ้โชคดีหน่อยที่ อ่าวันนี้พาพี่พายบัวทองกลับบ้านเร็วนะคะนี่บ่ายสองบ่ายสองแล้วบ่
ไปทำมาทำแล้ว
เอ๊ะบ่ายสามแล้วนะ <laughs> เออ
อยู่อยู่ด้าด้าเนาะ ช่วยด้า
โอ้ฟังกันแน่นะนี่
เนี่ยไปอะไรกับโบ๊ะแล้วกี่กระเตะเราขึ้นเลยกันไป
นี่นะคะผูกพี่พายไว้นี่ขุดหลุม ขุดหลุมฝังโซ่ไว้นะคะนี่ มีไม้อยู่ข้างในข้างล่างสุดนะคะนี่ อ่ะขึ้นทางขาไม่ได้มาดูว่าน้องควานจะขึ้นทางไหน <laughs> เออ เพราะว่าพี่พายบัวทองจะจะตกมันแล้วเพราะว่าโอ้ขนาดว่าจะตกมันก็ยังเอาออกมาทุกวันนะคะนี่
เดี๋ยวเขาเครียดครับ
โอ้เดี๋ยวเขาเครียด <laughs> เออ
เดินทุกวันจะได้ตกมันเร็วๆครับอยู่ถ้าอยู่บ้านนี้ไม่ตกไม่ไม่ออกครับ
โอ้ยกลัวบัวทองไล่อยู่เด้อ
เราแก่ได้ไอ้กูป่วยก็โดนหาตัวแก่ได้แก่เจ้าป่วยก็
มาดูว่าน้องควานจะขึ้นทางไหนนะคะแม่แม่ เอฟ ซี กระโดดขึ้น เออขึ้นทางหาง เออ
ต้องรอต้องรอดูครับ
เออดูดู เออพลายบัวทองนี่ก็ยืนนิ่งจริงๆเลย เออ เรียบร้อย อ่ะโยนขึ้นได้ด้วยบ่ ทุกครั้งจะให้เห็นแต่พลายบัวทองเองเก็บส่งให้นี่ฮึบ เออ กินฟางเยอะช้างจะหิวน้ำบ่อยนะคะนี่ เรียบร้อยอ่ะเดินไป อ่ะ ถ้าเราไม่ขี่เขานี่เราไล่ไปไม่ได้บ่
ปุยพื้นพี่น้องครับ
โอ้ไล่ได้เหมือนกันแต่ไม่อยากแต่ไม่อยากไล่อยากขี่ดู
ได้ครับ
โอ้อันตราย
นี่ไม่ทัน
<laughs> เออ
แต่ก่อนก็ไล่เลยเขาโดนเขาไล่ทีนี้หยุดหยุดไล่เขาเลย
<laughs> หยุดไล่ก็เลย อาจจะขึ้นแล้วนะคะแม่แม่ เอฟ ซี เออดีเหยียบตรงเชือกนะคะขึ้นสุดยอดดี ขึ้นที่ขาไม่ได้เหยียบเชือกขึ้นก็ได้เออเพราะว่าพี่พายบัวทองส่งขาไม่ได้นะคะนี่เรียบร้อยไปเลย เอาสี่คูณร้อยเลยครับผม มาจุน้องควานเอาช้างกลับบ้านพอดีเลย <laughs> ดูวัวยืนยืนมองช้างนะคะนี่โอ้ยทั้งทั้งที่แถวแถวบ้านมีแต่ช้างยังยืนมองอีก ค่อยๆนะคะ ค่อยๆรู้ว่าขาเขาไม่ดีเขาก็ค่อยๆไปนะคะ ไปเร็วไม่ได้ เพราะว่าทางมันขรุขระนะคะ ถ้าทางแบบว่าถนนคอนกรีตนี่จะเดินเร็วอยู่ แต่ถ้าทางในทุ่งนาอย่างนี้มันขรุขระ อ่าพลายบัวทองก็จะเดินช้าๆไป ไปแล้ว นี่ดูลักษณะขาเขานะคะ แต่ก่อนใหม่ๆนี้เห็นจะโกงมาก จะเอาขาออก ออกข้างเยอะ พอได้เดินออกกำลังกายทุกวันก็ขาเริ่มเข้า เข้ารูปเข้ารอยแล้ว แต่ก็ไม่หายนะคะ ไม่หายนะคะ ไม่มีสิ อ่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ หนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่มีเสียงลมนะคะ เสียงลม ลมแรงมาก ทุ่งนา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ